เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง AT clover นะครับผม นี่ผมก็ <coughs> วันนี้ก็นั่นแหละคอนเดียอัปเดตสงกรานต์นะผมซึ่งพรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์ทุกคนตบมือวันพุธนี้สงกรานต์แล้วตบมือ ก็นะครับผมวันนี้ก็คอนเดียอัปเดตนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตสงกรานต์ว่า ผมจะมาทัวร์ map เลยว่ามีอะไรให้เอ่อมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็อย่างแรกที่เข้ามาเลยก็คนก็จะเห็นว่า เอ่อแอนิเมชันการยืนเปลี่ยนไปนะ ก็เป็นการไม่ใช่ยืนแบบยืนแบบยืนตรงแล้วเออก็แบบมีการแบบ เอ่ออะไรวะมีการอืม เอ่อนั่นแหละกูจะพูดอะไรแล้วเป็นการแบบ ก็การกระโดดก็มีแอนิเมชันกระโดดขึ้นมานะครับผมนี่กระโดดแบบ แบบแกโปะเออนะครับผมประมาณนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผม แค่แรกก็มีเกาะนั่นเลยนะเกาะใหม่เลยนะครับเพื่อให้คนไปเลยเลย อ่าตรงนี้ก็มีแบบ มันต้องมีมอนที่เป็นตัวกูบ้างเลยวะ ไม่มีไม่มีมอนตัวกูเลยอ่ะเยี่ยเศร้าเลย อ่าตรงนี้ก็ให้เราตีได้นะครับผมเพราะผมเคยตีมาแล้วแหละรอบหนึ่งแค่รอบเดียวนะ อ่าตรงนี้ก็ตีได้นะเราจะได้ค่าของ ค่าของอะไรวะเราจะได้ค่าของเออ ของอะไรวะมันเรียกว่าอะไรวะมันมันเป็นดอกไม้สีชมพูอะครับผมจะเรียกว่าอะไรดี เออไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะ อืมถ้าเราตีพวกนี้ไปแล้วมันจะ drop เอ่อพวกสีเออไอ้ไม้ดอกไม้สีชมพูนะครับผมแล้วก็ตีไปเลย ตรงนี้มีอะไรขายบ้างเนี่ยเอ้ยมันจะมีโซนขายของด้วยแฮะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเออพี่ปัง <laughs> พี่ปังอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นขายพวกขันน้ำปืนฉีดน้ำเนี่ยถ้าเป็นลายถ้าเป็นลายของ เป็นลายไอ้เบนเทนน่าจะดีนะครับ อันนี้ก็เป็น อะไรวะขันน้ำอันยักษ์เหรอ นี่ก็มีพี่กีตาร์อยู่ตรงนี้นะครับผมขายแล้ววะขายเต็มเชี่ยพี่กีตาร์เขาขายไอติมบอกคุณลองซื้อดิ นี่ไอติม ใช่ไอติมกูแตก เอากดแดกได้เอา เด็กแล้วได้อะไรวะ เอาแดกปุ๊บค้างเลยขยับไม่ได้เอา เอา โอเคตรงนี้อะไรนี่ ตรงนี้เหมือนจะมีการสุ่มเผาด้วยนะคะเป็นการสุ่มเผาด้วยการใช้ไอ้ดอกไม้สีชมพูอะ ตรงนี้เหมือนจะมีเพลงให้เปิดด้วยนะเดี๋ยวเราลองกดเปิดดิ อ่ะแล้วลองเปิดเพลงเกมดูดิว่ามันเป็นอะไร โอ้ไม่เปิดเนี่ยว่ะลองเปิดดิ เพราะว่าเราปิดดีกว่านะครับผม เอ้ย ตอนนี้ก็จะมีการขายหมูปิ้งด้วยนะครับผมหมูปิ้งอันละสิบสิบห้านะ ไม่ซื้อหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกูยืนค้างเมื่อกี้อ่ะเออ วันนี้ก็ขายพวกอุปกรณ์นะ แล้วกดดิ อืม ขายกล้วยเอามาทำไมแล้วเฮ้ย เฮ้ย ทีนี้แอดบอลนี่ว่ะดักกอนชิเซนนะครับผมมีเขาโคตรเท่เลยนะ ขายอะไรวะ ไม่ใช่ดิ เป็นการรับ quest นะ แต่ผมยังไม่รับนะครับผมนะ ตรงนี้มีอะไรให้สำรวจอีกไหมเนี่ย เออ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้เหมือนจะมีที่แลกแลกเพชรหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ ตรงนี้สามารถแลก gem ได้นะครับผม นี่ ตรงนี้แลก gem ได้สาม gem ประมาณนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกาะอื่นดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างหรือว่ามีแค่นี้กูก็ไม่รู้ <laughs> เอ้ย เหมือนผมลืมสังเกตไปนะ ตรงนี้เหมือนจะมีบอสเสกด้วยนะครับคนดู ไม่รู้ว่าเสกยังไงนะ เออ เหมือนต้องใช้อะไรเสกหรือเปล่า summon boss เนี่ย กูไม่แน่ใจนะว่าใช้อะไรเสกนะสำหรับคนที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ตรง เอ่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับว่ามันถ้าคุณรู้นะว่าว่าเสกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละสำหรับไอ้เกาะอีเวนต์เนี่ยมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปพาทัวร์ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมย้ำว่าอย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปพาทัวร์ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับผมแค่รู้ว่ามันอัปเดตในส่วนของอีเวนต์สงกรานต์เข้ามานะครับผมซึ่งสำหรับใครหรือว่าแอดมินถ้ามาดูคลิปนี้ก็ถ้ารู้วิธีการหาของอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ